งานบุญนานาชาติปีที่ สิบสอง ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้อนรับเช้าวันใหม่ในวันพระแรม สิบห้า ค่ำเดือน เก้า พุทธศาสนิกชนหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์จำนวนมาก เดินทางมาสั่งสมบุญใหญ่ ด้วยการสร้างมหาทานบารมีกับพิธีตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์หนึ่งร้อยรูป นับเป็นช่วงเวลาของความปลื้มใจที่พุทธศาสนิกชนทุกเชื้อชาติได้ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา วันนี้นับเป็นวันดี เป็นสิริมงคลที่ชนทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญใหญ่
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ 以及供养品。โต อะระหะโตสัม
ผู้มีบุญได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน สองมือน้อมนำอาหารใส่ลงในบาตรพระ เป็นภาพที่สร้างความชุ่มชื่นใจแก่ผู้พบเห็น เป็นภาพความเข้มแข็งของพุทธศาสนิกชน ที่ไม่ว่าเหตุการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร แต่ภายในใจไม่เคยหวาดหวั่น ยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนที่ดี ด้วยหวังทำนุบำรุงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่ดินแดนด้ามขวานทองของไทย ในภาคสาย พุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมพิธีบุพเปตพลี เจริญพุทธมนต์ และถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีบุพเปตพลีนานาชาตินี้ได้จัดขึ้นเป็นปีที่ สิบสอง บุญพิเศษที่พุทธศาสนิกชนทุกท่านพร้อมใจกันมาทำบุญแด่บรรพบุรุษบุพการีผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นการปรารถนาให้บุคคลอันเป็นที่รักได้รับการบำเพ็ญบุญจากการอุทิศส่วนกุศลนี้ส่งไปให้ เป็นการตอบแทนคุณผู้มีพระคุณอย่างถูกหลักวิชา ทำให้หมู่ญาติแม้จากไปแต่ไม่ห่างไกลกัน พุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมน้อมใจกันสั่งสมบุญใหญ่ จากนั้นเจ้าภาพผู้มีบุญและสาธุชนที่มาร่วมงาน ได้น้อมถวายผ้าบังสุกุลแด่คณะสงฆ์ด้วยจิตที่เลื่อมใส
อุปัชชิตวานิรุชันติ เต ตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังอุปสโมสุโข
และเจ้าภาพผู้ใจบุญทุกท่านได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ
สังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะตะถะคะตานิ
มัตตะคตานิ
สะ
นี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
往生的亲戚朋友，
往生的亲戚朋友，
为了我们的。
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ยารักษาโรค
ยารักษาโรค
พิธีบุพเปตพลีนานาชาติปีที่ สิบสอง นี้จัดต่อเนื่องกันมาเป็นการย้ำเตือนถึงความกตัญญูอันเป็นเครื่องหมายของลูกหลานที่ดี ที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศล มีใจร่วมน้อมทอดผ้าบังสุกุล และถวายไทยธรรม นำพาให้เกิดบุญใหญ่สู่ใจของผู้ที่ได้ทำตลอดต่อเนื่อง ต่อด้วยพิธีทอดผ้าป่าเติมเต็มโรงครัวและหอฉัน เริ่มต้นด้วยริ้วขบวนอันงดงามของผู้มีบุญนานาชาติทุกท่าน เดินประคองผ้าไตรมาน้อมถวายแด่คณะสงฆ์ผู้ทรงศีล และประธานบุญในพิธีได้เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยรอยยิ้มจากความปลื้มปิติ ที่จะได้ร่วมสร้างบุญใหญ่ทอดผ้าป่าในครั้งนี้เพื่อเติมเต็มโรงครัวและหอฉัน ประธานใหญ่ในพิธีทอดผ้าป่าวันนี้คือ กัลยาณมิตรไพศาล ทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสวนี หิรัญยสิริ มหาเศรษฐีผู้เติมเต็มความสำเร็จทุกโครงการ ทุกท่านได้รวมใจกันนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์หยุดนิ่ง พร้อมเป็นภาชนะรองรับมหากุศลจากการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ เมื่อถึงเวลาสว่าง ประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ
และกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยสิริ ได้น้อมกล่าวคำถวายผ้าป่าด้วยความปลื้มปิติใจ
แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอการ
จากนั้นพระสมุพรหมสรรอภิวัฒโน ประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า
ปะโพธาติ ผ้าบังสุกุลจีวร อันมีเจ้าของนี้
ประธานบุญพิธีน้อมถวายปัจจัยเพื่อร่วมสั่งสมบุญใหญ่ในการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ นับเป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์อันงดงามของพระพุทธศาสนา ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้มีความปรารถนาที่จะแสดงมุทิตาสการะผู้สอบได้เปรียญธรรมเจ็ดรูป พระภิกษุและสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรมแปรแถวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางมหาปิติของพุทธบริษัทที่พร้อมใจร่วมถวายมุทิตาสการะ อันนับเป็นคุณูปการเป็นอย่างยิ่งต่อพระพุทธศาสนา กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยสิริ ได้ถวายปัจจัยบูชาธรรม ผู้แทนพระภิกษุ พระมหากันธรรมสาโร ผู้สอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยค กล่าวแสดงความประทับใจในช่วงเย็น พุทธศาสนิกชนยังคงร่วมสร้างบุญใหญ่ ในพิธีไถ่ชีวิตโคให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน การมีอายุขัยยืนยาวและสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง เป็นยอดปรารถนาของทุกสรรพชีวิต นับเป็นบุญอันประเสริฐที่ได้มาร่วมกันไถ่ชีวิตโค สี่สิบ ตัว ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน อันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่ง โดยมีคุณวรรณา ไกรดิต ปลัดอำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา กล่าวขอบคุณเจ้าภาพผู้ใจบุญที่ได้สละทรัพย์ที่หามาได้โดยยาก จัดซื้อและส่งมอบโคให้กับเกษตรกร นำไปเลี้ยงดูอย่างเหมาะสม เพื่อประโยชน์ทางภาคการเกษตรต่อไป พิธีไถ่ชีวิตโคให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน เป็นบุญใหญ่ที่หมายช่วยให้สัตว์ได้พ้นจากการถูกฆ่า เป็นการเจริญเมตตาธรรม ยกจิตให้สูงด้วยการเป็นผู้ไม่กระทำการเบียดเบียน ทุกช่วงเวลาจึงเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข พร้อมมอบความสุขส่งต่อไปยังครอบครัวเกษตรกรที่พร้อมนำโคเหล่านี้ไปอยู่ในการดูแลต่อไป
Hi, I'm Cayman. I'm from Sungai Petani, Kedah. So today is the Buddhist holiday. So we are coming together with two hundred people in five buses to join the ceremony for today. So, uh, this morning we are having alms offering, food offering to the monk, and then also the cow releasing and the candlelight ceremony in the night. We are doing chanting, we are sitting in the meditation, we are listening to the teaching from the monk. After all, we are all living with happy and peace. So with a grateful heart, I would like to share these merits with all my family, my friends, and also my ancestors. May they be live with peace, happy, and long life.
ก็ขอสวัสดีนะคะดิฉันนางวรรณาไกรดิตนะคะปลัดอาวุโสอำเภอบางกล่ำค่ะวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะมาร่วมบุญใหญ่ในวันธรรมสวนะก็คือวันพระนะคะซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา แล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้เราก็จะมีพิธีไถ่ชีวิตโคค่ะให้กับเกษตรกร วันนี้ถือว่าโชคดีนะคะทั้ง ตัวดิฉันเองแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะคะก็ถือว่าเราได้ทำบุญใหญ่กันปีละครั้งนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่สิบสองแล้วนะคะปีหน้าก็ขอเชิญชวนนะคะให้สาธุชนคนดีนะคะมาร่วมกันทำบุญนะคะก็ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมบุญในวันนี้นะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกำลังใจกำลังกายแล้วก็มีกำลังทรัพย์ที่จะ สืบทอด วัฒนธรรมประเพณีที่ดีๆในการทำบุญสืบไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
พุทธศาสนิกชนยังคงสั่งสมบุญตลอดต่อเนื่อง ได้มาร่วมพิธีจุดประทีป ห้าพันหกร้อย ดวง ถวายเป็นพุทธบูชา แม้จะมีหยาดน้ำฝนร่วงหล่นจากฟากฟ้า ทุกท่านก็ยังมิได้หวาดหวั่น ยังคงร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ พุทธศาสนิกชนได้ร่วมปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาด รองรับมหากุศลใหญ่ และประธานเจ้าภาพผู้มีบุญได้จุดประทีปโคมไฟ ถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระรัตนตรัย และทุกท่านได้ร่วมตั้งแถวเวียนประทักษิณรอบมหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ เจดีย์อริยพุทธะห้าพระองค์ ดวงประทีปสว่างไสวทั่วลานธรรม ทุกช่วงเวลาดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ แม้สายฝนยังคงตกต่อเนื่องลงมา เพราะทุกท่านตระหนักในผลแห่งบุญ เป็นผู้เห็นคุณค่าในการสั่งสมบุญ มหากุศลบุญใหญ่ในวันเดียว เช้าจรดค่ำ เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศลที่เกิดขึ้นณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ จะตราตรึงอยู่ในดวงใจของพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ในการสั่งสมบุญ การมารวมใจกันสร้างบุญใหญ่ในวันนี้ เป็นการช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง เพื่อจะได้สร้างสันติสุขให้บังเกิดขึ้นสืบต่อไป